เอาละครับพบกับผมนะครับ Undertale Zaza Gamer TV นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Hidden Children เป็นเกมที่แบบว่าแม่แม่งเอาเกมไปซ่อนนะครับ มันก็ไปเล่นกันเลย
そりゃ
มันวัน กูมัน เล่นมัน กูเติมอีก2,000
そりゃ
วันต่อมา เกมให้มันไอเว
ないないない
มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน แม่งหาย
ない。ママにゲーム隠された。
แม่กูเอาไปซ่อนอะไรเสร็จ เริ่มกันเลย อันหนึ่งนะครับ ปิดม่าน อยู่ไหนเยอะอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อนี่ไง กูเติมมา5,000กูได้เยอะเว้ยสัสสองนะครับ แม่เนียนมาก อุ๊ยไม่ถึง เฮ้ยเจอเก้าอี้ แม่มึงเนียนมาก ได้อีกแล้วเว้ย แม่งเอ้ยแม่งจะไปซ่อนหาอะไรตั้งนานโอ้เจอแล้ว โอ้ย กูฉลาด เอาก็หยิบดิครับ วันที่สี่ โอ้ยยึดแม่มึง แม่มึงอยากได้จระเข้ไหมไม่กูไม่อยากได้ วันที่ห้า หายแก ลองขอถูก อะไรของเจ้า
違ったか。チキショー。
เอาผิด เชี่ยครั้งแรกที่ผิดเถอะ โอ้มันก็เปลี่ยนได้เนาะ อันนี้ครับ ผมต้องเล่นเกมมือไป หอยอีกแล้ว มันตั้งนักฟุตบอลเลย นี่วิชานินจาพรางตัวแล้วนะ แม่มึงอย่าเล่นวิชานินจาพรางตัว โอ้ยเชี่ยแมงวันเวน งั้นก็แค่6ด่านพอนะครับ แล้วอีกก็จัดไปได้นะ โอ้ยเชี่ยโดนเหยียบ เล่นต่อครับ ให้ถึงด่าน10แล้วกันผมจะจบคลิปเลย อะไรอ่ะ สมมึง เอ้ยลืมเก็บ อ่ะไปเอาเลย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับ ต่อ part หน้าเรามาเล่นให้ถึงด่านสุดท้ายเลยนะครับเอ้ยด่าน20เลยนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe นะครับ